สวัสดีครับ พากย์ส่อหร่อบอลไทย วันนี้มาดูควันหลงหลังเกมที่ทีมชาติไทยของเราแพ้คาบ้านให้กับทีมชาติเวียดนาม ต่อหน้าแฟนบอลไทยหลายหมื่นนั้น รู้สึกเป็นยังไงกันบ้างพี่น้องเอ้ย นอนหลับกันบ้างหรือยัง <laughs> กีฬามันก็เป็นเช่นนี้แหละครับพี่น้องเอ้ย แต่เราก็ต้องสู้ต่อไปสำหรับทีมชาติไทย วันนี้มาไล่เลียงดูว่ามีเหตุผลกลใดบ้างที่ทำให้ทีมชาติไทยของเราชุดนี้ไปไม่ถึงแชมป์ พี่น้องมาระบายหลังเกม มาไล่เลียงดูว่ามันมีเหตุผลอะไรซ่อนอยู่ที่ทำให้เราไม่ประสบความสำเร็จ ปัจจัยแรก การเรียกตัวผู้เล่นของอาจารย์อิชิอิ เข้าใจว่ารายการนี้เป็นรายการที่เราเฟ้นหาดาวรุ่งและหาตัวผู้เล่นที่จะมาเสริมทีมเพื่อสู้ศึกในเอเชียนคัพที่จะถึงวันที่ 25 มีนาคมนี้ ที่จะพบกับทีมชาติศรีลังกาในรอบคัดเลือกฟุตบอลเอเชียนคัพ และข้อจำกัดในการเรียกตัวผู้เล่น เพราะว่าสโมสรก็ไม่สามารถปล่อยตัวได้ เนื่องจากไม่ตรงกับฟีฟ่าเดย์ อันนี้เข้าใจได้ แต่ว่าการเรียกตัวก็ไม่ค่อยถูกอกถูกใจแฟนบอลเท่าไหร่ เพราะโค้ชอิชิอิเรียกตัวผู้เล่นเกมรุกค่อนข้างน้อย กองหน้ามีแพทริกกับธีรศักดิ์ ปีกซ้ายมีอนันต์กับสุภโชค ซึ่งสุภโชคไม่ค่อยสมบูรณ์ในรายการนี้ ส่วนฝั่งขวามีแค่ศุภณัฏฐ์เหมือนตา กองหน้าแพทริกธีรศักดิ์ แต่ว่าก็ยังน้อยอยู่ แทนที่จะเรียกพันธมิตรประพันธ์เข้ามาเสริม รวมถึงบดินทร์ผาลาที่แฟนบอลเรียกหาในตอนนี้ กับใช้เสกสรรโรตี เอ้ย ไม่ใช่เสกสรรลาตี ซึ่งตอนนั้นแฟนบอลก็งงกันอยู่ว่าไปดูฟอร์มเสกสรรลาตีตอนไหน เพราะแทบไม่ได้เล่นเลยกับทีมบุรีรัมย์ อาจารย์อิชิอิเน้นเกมรับเป็นหลัก เรียกตัวผู้เล่นแนวรับไม่ว่าจะเป็นแบ็กซ้ายแบ็กขวามาเต็มทีมเลยพี่น้องเอ้ย ทั้งใช้ได้และใช้ไม่ได้ อภิสิทธิ์โสรดา มาเปลืองโควต้า กฤษดาแบ็กขวาไม่ได้เล่นเลย ทำให้จะแก้เกมในเกมรุกนั้นเป็นไปได้ด้วยความยากลำบากในทัวร์นาเมนต์นี้ ประเด็นที่สองพี่น้องเอ้ย เคราะห์ซ้ำกรรมซัด ผู้เล่นบาดเจ็บฝั่งรุกพากันบาดเจ็บเยอะมากเกินไปในทัวร์นาเมนต์นี้ ไม่ว่าจะเป็นเอกนิษฐ์ปัญญาซึ่งมาซ้อมแล้วก็บาดเจ็บ สุภโชคก็เจ็บมาจากซัปโปโร ไม่รู้ว่าจะได้เล่นตอนไหน ส่วนเบนจามินเจมส์เดวิสลงเล่นกับตีมอร์ก็บาดเจ็บข้อเท้าพลิกอีก รวมถึงกองหน้าอย่างธีรศักดิ์เผยพิมายก็ดันมาเจ็บเพิ่มอีกคน ทำให้แนวรุกของเราแทบจะขยับไม่ได้เลย แถมมีอาการป่วยของศุภณัฏฐ์เหมือนตา และนัดสุดท้ายเอกนิษฐ์ก็มาป่วยอีก โอ้ย ทัวร์นาเมนต์นี่คือบ่หมานแท้ นักเตะบาดเจ็บหลาย แถมป่วยอีกต่างหาก โค้ชอิชิปวดหัวเลยครับ เพราะว่าข้อนี้ไม่มีใครสามารถรู้ล่วงหน้าได้ แต่เราก็พยายามเตรียมทีมและก็ใช้ผู้เล่นเท่าที่มีอยู่ ซึ่งมันไม่เพียงพอที่จะทำให้เรามาเป็นแชมป์ได้พี่น้อง เวียดนามมีความพร้อมและนักเตะก็สมบูรณ์มากกว่าทีมชาติไทย อันนี้เข้าใจได้ ประเด็นที่ 3 กรรมการผู้ตัดสินหลักในสนาม โอ้ย อันนี้พี่น้องเอ้ย มึงสิปล่อยเกมไปฮอดไสอ้าว นักเตะทีมชาติไทยถืกเตะว่ามันขาสิหักแล้ว เวียดนามเล่นแฮงคือหยังนี่ บ่เป่า เวลาไทยเบียดไทยแซะแน่นี่เป่า โอ้ย มึงมีตาบ่จาน การที่เราโดนทำฟาวล์แล้วไม่ได้ฟาวล์ มันทำให้เราหงุดหงิดเสียอารมณ์ และก็ทำให้เกมไม่ได้เปรียบนะครับพี่น้อง ดูจากจังหวะเมื่อคืนนี้ ถ้าเราได้ฟาวล์ วีระเทพจะไม่ได้ไปคว้าคอและเตะเขาในจังหวะนั้น เพราะกรรมการปล่อยไป ทีนี้นักเตะก็เกิดอารมณ์ขึ้นมา ทำให้ควบคุมสติไม่ได้ นี่แหละคือผลเสียของการไม่ทำเกมและการปล่อยเกมจนเกินไปของกรรมการ ซึ่งเราก็เห็นอยู่ว่ามันจงใจแน่นอน รวมทั้งกรรมการวาร์ มันนอนหลับหรือไงครับพี่น้อง โอ้ย มึงนอนหลับในห้องแอร์หรอบ่ เอา มึงบ่เบิ่งบ่ ถึงจังหวะจุดโทษ ถึงจังหวะบอลเข้าบ่เข้า มึงบ่ตัดให้คนเบิ่งแน่บ่ เอา มึงมาเฮ็ดงานอยู่บ่เมื่อคืนนี่นะ กรรมการ VAR เป็นเกาหลี กรรมการผู้ตัดสินกลางเป็นเกาหลี โอ้ย แบบนี้มันจงใจมาปล้นให้กับเวียดนามน้องรักของมันแน่นอนครับ บ่ได้ว่าแพ้แล้วจังซั่นจังซี่ หาข้ออ้างดอกอ้าวเอ้ย คนเห็นกันทั้งประเทศ กรรมการตัดสินแบบนี้พี่น้อง ถ้าไปเล่นในบ้านมัน มันจะไม่เป่าจุดโทษแปดลูกติดต่อกันเลยหรือไง เล่นในบ้านของเรายังขนาดนี้ แทนที่เราจะได้เปรียบในการเป็นเจ้าภาพ แต่ทุกจังหวะเวียดนามได้เปรียบจากการตัดสินทั้งหมด ประเด็นที่ 3 ผ่านไปพี่น้อง พูดมากไม่ได้ พูดมากแล้วขึ้น เฮ้ย อยากไปวันลุมพินีเว้ย มาต่อกันที่ประเด็นที่ 4 พี่น้อง ประเด็นนี้คือแท็กติกและแผนการเล่นของอิชิอิ เกมนี้เรามีผู้เล่นค่อนข้างสมบูรณ์ในแนวรุก ไม่ว่าจะเป็นศุภโชค ศุภณัฏฐ์ และก็เบนเดวิดลงทำเกม ใช้กองหน้าเป็นแพทริก กุสตัฟสันเหมือนเดิม แต่รูปเกมการเล่นไม่เป็นไปแบบที่หวัง เปิดเกมมาเวียดนามบุกทันที บอลของอิชิอิ การเข้าเกมนั้นค่อนข้างใช้เวลานานมาก กว่าจะตั้งตัวได้และก็เข้าสู่เกม เป็นไปในนาทีที่ 30 กว่าตลอดเลยพี่น้อง วันนี้แทนที่เราจะบุกกระหน่ำโหมตั้งแต่ต้นเกม แต่ว่าฟุตบอลไทยชุดนี้ของเรากว่าจะตั้งเกมได้ กว่าจะลำเลียงขึ้นไปบุกได้ ใช้เวลาในการเข้าสู่เกมแทบจะหมดครึ่งแรกไปแล้ว อันนี้ผมแปลกใจมากกับบอลสไตล์อิชิอิ พอได้ประตูขึ้นนำ เกมนี้จะเปลี่ยนไปทันที โอ้ยพี่น้อง ลงไปเล่นเกมรับทีไร พังทั้งแถบ พังทั้งแผง กองหลังค่อนข้างเสียประตูเยอะมากในทัวร์นาเมนต์นี้ เสียประตูแทบทุกเกม ยกเว้นกับติมอร์เท่านั้นที่ยิงไทยไม่ได้ นอกนั้นโดนทั้งนั้นเลย บอลในระดับอาเซียน ถึงกองหน้าจะไม่ค่อยคม เกมบุกไม่ค่อยดี แต่ถ้าเกมรับเราแน่น เราไม่เสียประตู เรายังมีลุ้นได้ตลอด ที่ผ่านมาทีมชาติไทยเสียประตูค่อนข้างน้อย บางทีแทบไม่แพ้เลยกับทัวร์นาเมนต์อย่างนี้ แต่นัดนี้ทัวร์นาเมนต์นี้ของอิชิอิเสียประตูไวมาก และก็ค่อนข้างเสียแบบง่ายดาย บอลเหนียวแน่น เสียบอลยากสไตล์ญี่ปุ่นแทบไม่เห็นเลย อันนี้ไม่ได้เก่งหลังเกมนะครับ แต่ที่ผ่านมาในรอบคัดเลือกเราก็เห็นอยู่ว่าทีมไทยเสียประตูแบบง่ายดาย และก็เสียประตูแบบที่เขาไม่เสียกันเลยในระดับเอเชีย แล้วเราจะไปต่อกันยังไงล่ะครับพี่น้อง เอ้ย พูดมาก็ได้แต่พูดนั่นแหละพี่น้อง แพ้แล้วก็คือแพ้ เอาใจช่วย และก็เรามาดูกันในระดับเอเชียนคัพว่าอาจารย์อิชิอิมีบทเรียนแล้ว และจะกลับมาแก้ไขเป็นไปในรูปแบบใด มาลุ้นมาตามเชียร์กันต่อในทัวร์นาเมนต์ระดับเอเชีย อย่างไรก็ตาม ก็ขอเป็นกำลังใจให้โค้ชอิชิอิและทีมชาติไทยให้พัฒนาต่อไป นำความยิ่งใหญ่มาสู่ฟุตบอลไทยในอนาคต ขอบคุณสำหรับการรับชม ชอบใจชอบใจ กดติดตามให้พากย์ส่อหล่อหน่อยนะครับผม คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อน พบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ